ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ค่ะ นี่ลืม ลืมน้ำยาเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ วันนี้สายนะคะ นี่สายนะคะ มัวทำภารกิจที่ในครัวเนาะ ก็สายนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ รอใส่บาตรนะคะ นี่ก็ไม่ทันวัด วัดโนนนะคะ ไม่ทันเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร ค่ะ รอใส่บาตรพระวัดบ้านแล้วก็วัดป่านะคะ ค่ะ รอใส่บาตรด้วยกันนะคะ อืม แสงแดดมันสะท้อนแสงนะคะ นี่จะตั้งกล้องฝั่งนี้ดีกว่านะคะ ฝั่ง ฝั่งนี้เนาะ มันจะได้ไม่สะท้อนแสง ฝั่งนี้ โอ้ สะท้อนเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นไร
แต่เงี้ยติดแต่ตัดโตตาดอก
<laughs> อืม เอาฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้ยคนเก็บมาเดี๋ยวนี้คนเก็บทางขึ้นไปเถอะ เขาจะขายมันกว่า เขาได้เขากระแถมไฟไปโลด ห้าเริ่มเดี๋ยวเขาจะนับหกแล้ว เจ็ดแปด เก้า สองสาม สี่อันพอดีร้อยนึงแล้ว ร้อยสี่สิบ
ไป
เอาที่เขียวว่าร้อยสี่สิบเหนียว
ไปหาหมอ
ว้าย คนกับมันกับกระเทินละว่าเอ้ยไอ้เอ้ยยังห้าอันนึง เอาแถมไปตัวนี้ เออไป
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สีเลสะนิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
โอ้ย
เป็นรถ เป็นได้มันวันเกิดมันโตนะ
สาธุบุญด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะที่หน้าบ้านนะคะ ใส่บาตรที่หน้าบ้านค่ะ วันนี้นี่สายนะคะ ไม่ทันเลย <laughs> ตื่นสายเนาะ <laughs> ทำภารกิจในครัวนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ พอดี ค่ะ ภารกิจในครัวยังไม่เสร็จ ค่ะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะ วันนี้ขอฝากสินค้าด้วยนะคะ มีมาฝากสินค้านะคะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ค่ะ ฝากสินค้าด้วยนะคะวันนี้ <laughs> สินค้าของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหวายเทียมนะคะ ใบนี้นี่สานเป็นตัวอย่างนะคะ ให้แม่ๆแล้วก็พี่ๆนะคะ เป็นแบบนะคะ ก็เลยไม่ได้ขายนะคะ ใบนี้นะคะ สีม่วงลายเป็ดนะคะ ลายเป็ดสีม่วงนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งได้นะคะ ใบที่นี่ถือนี้คือไซส์ S นะคะ ไซส์ S ข้างในแข็งแรงทนทานนะคะ เพียงใบละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ พร้อมส่ง จะเป็นโครงหวายทั้งโครงเลยนะคะ เราสานโดยได้ ได้ค่ะ สานหวายเทียมนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ค่ะ น่ารักนะคะ แต่ใบเล็กไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบใบเล็กนะคะ แต่ส่วนไซส์ M ก็จะใบใหญ่นะคะ สวยค่ะ สวยไปอีกคนละแบบนะคะ ใบที่นิดถืออยู่นี้นะคะ คือลายกังหันนะคะ ค่ะ ค่ะ ขนาดก็จะแตกต่างกันนะคะ ไซส์ S ไซส์ M นะคะ ไซส์ M สีเขียว ส่วนไซส์ S สีม่วงนะคะ ลายเป็ดคู่ นี้จะเป็นลายกังหันนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ชมด้านในนะคะ ด้านในก็แข็งแรงทนทานนะคะ ค่ะ เป็นหวาย โค้งหวายทั้งโค้งนะคะ เห็นไหมคะ ทำจากโครงหวายแท้นะคะ ฝีมือแม่บ้านเองนะคะ กลุ่มแม่บ้านบ้านซอเรานะคะ นี่ก็ค่ะ อยากช่วยสนับสนุนให้แม่บ้านนะคะ แม่บ้านจะเป็นคุณป้าบ้านนะคะ คุณน้ามงนะคะ คุณแม่ป้าวีนะคะเนาะ แล้วก็อีกหลายคน คุณแม่ป้าพิษนะคะ ค่ะ ฝีมือนะคะ แรกๆอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะเนาะ แต่ว่าเราก็จะพัฒนาไปนะคะ ก็ถือว่าช่วยสนับสนุนสินค้าของกลุ่มแม่บ้านในชุมชนนะคะเนาะ ถ้าชุมชนเข้มแข็งแล้วเราก็นะคะจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเนาะค่ะ ประมาณนี้ <laughs> ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไซส์ M ไซส์ S แล้วก็จะมีกระเป๋าหวายนะคะ กระเป๋าหวายนะคะ เอ้ย กระเป๋าไม้ไผ่นะคะ ใบนี้น่ารักกุ้งกิ้งนะคะ ค่ะ สวยน่ารัก ใบนี้เพียงใบละห้าร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ของกระเป๋านะคะ ค่ะ เป็นโครง เป็นไม้ไผ่นะคะ เป็นไม้ไผ่นะคะ น่ารัก ใบก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ พอดีกระทัดรัดนะคะ ค่ะ อันนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการเหลานะคะ เหลาไม้ไผ่เนาะ ค่ะ ซึ่งก็ใบก็ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ น่ารักกุ้งกิ้งนะคะ หรือท่านไหนอยากได้ตะกร้าแบบนี้นะคะ ใบนี้จะเป็นลายพญานาคนะคะ ลายพญานาคค่ะ ใบนี้ไซส์ เอส นะคะ ซึ่งจะเป็นโครงแบบนี้นะคะ เลือกลายได้นะคะ ค่ะ ส่วนกระเป๋านะคะ กระเป๋าหวายเทียมก็จะเป็นโครงแบบนี้นะคะ โครงแบบนี้มาเลย สีเขียว สีม่วงนะคะ แล้วก็ สีแดงเลือดนกนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล ของนี้จะมีสี่สีนะคะ โทนสีสีที่นิดเลือกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครอยากได้สีไหนก็แจ้งได้นะคะ แจ้งลายแจ้งสีได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดสี่เก้าสามสองห้า นะคะ ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดสี่เก้าสามสองห้า ยินดีให้บริการนะคะ ค่ะ ปรึกษาได้นะคะ ค่ะ สีเขียว สีม่วง สีแดงเลือดนก แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ นี่ก็จะมีสีสีนี้นะคะ โทนสีที่นิดเลือกนะคะ ก็ส่วนด้ายนะคะ ก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทอง สีทองเข้มนะคะ สีหวาย ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ด้ายสานนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ด้ายสานเรานะคะ สั่งได้นะคะ อยากได้ลายไหนนะคะ สั่งจองได้นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าช่วยสนับสนุนนะคะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีเรานะคะ ให้ชุมชนเรามีรายได้นะคะ ให้เป็นชุมชนเข้มแข็งนะคะเนาะ นี่ก็จะพัฒค่อยๆพัฒนาไปนะคะ ตอน ต้นปีตอนปีที่แล้วนะคะ เราก็ไปศึกษาดูงานไม้กวาดด้วยนะคะ เราจะค่อยๆพัฒนาไป แต่ว่าเรานี้ตอนนี้เราขาดทุนทรัพย์อยู่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ส่วนทำไมพี่ถึงเลือกกระเป๋าเหรอคะ กระเป๋าหวายเทียม เพราะว่าเราใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ แค่นี้เนาะ เราก็แม่บ้านสามารถถือไปไหนแล้วก็ทำได้ทุกเกือบทุกที่นะคะเนาะเวลาว่างนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ก็เป็นรายได้อีกแบบนึงนะคะค่ะอีกสร้างรายได้ สร้างรายได้ให้แม่บ้านค่ะ เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้แม่บ้านและก็ชุมชนนะคะ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ สินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหวายเทียมตะกร้านะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนนะคะสรศรีเสมอมาแล้วก็นี่ก็ฝากด้วยนะคะ กระเป๋าหวายเทียมนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์หกสอง หนึ่งเจ็ดสี่ เก้าสามสองห้า ศูนย์หกสอง หนึ่งเจ็ดสี่ เก้าสามสองห้า ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ